โอ้ยงามเลยวิน
เจ็ดดอกอยู่นี่
สองคนไหนนี่อืม บุย อืม
ตัวนี้
ก็ยังจ้า
ก็เพิ่นนะครับเห็นบ่นาแลเดือนมกราเด้อบานนี้ครับ
โอ้ยไอ้วินนี่พี่ พี่จ้า นี่
พี่ครับ
แม่นว่าพี่
นะครับ นี่นะครับ
อืม นี่
นี่นะครับ เป็นไงน้องหนึ่ง
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่วันทำงานเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่เท่าใดน้องหนึ่ง
มันนี้ก็ตรงกับวันอังคารเนาะจ้าตรงกับวันที่สองจ้าเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้เรามาหาเห็ดนะครับพิกัดป่าหนองแปกเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
อยู่ในเขตบ้านหนองแปกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเมื่อวานหลังจากครับไปเอาเห็ด แดงหนาอยู่บ้านหนองเมฆเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
มาลุ้นกันเบิ่งครับอยู่ในป่าบ้านหนองแปกนี้อากาศก็สิเย็นอยู่ครับมื้อนี้สิมีเห็ดหยังแหน่ครับไปครับ
ไปจ้าไปลุ้นกันเบิ่งจ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็มาห่มกอนี่นะครับ ห่มกอน้ำกอใหญ่นะครับ ฟังห้องนี่เห็ดหยังน้องหนึ่งอยู่หั่น
อุ้ยไอ้วิน
ฮะ
ไอ้พวกเรือมาหลายแท้
อ้าวเห็ดนาแลบ่
เอาเบิดก็มีมันก็เสียดายแท้
วนไปเบิ่งน้องหนึ่งครับนาแล เพิ่นนะครับเห็นบ่นาแลเดือนมกราเด้อบานนี้ครับ
โอ้ยไอ้วินนี่พี่ พี่จ้า นี่
พี่ครับ
แม่นว่าผิวพูด
พูดไปทางน้องหนึ่งพูด
พูด อืม
นาแลใหญ่ครับ
นาเลียสีตัวนี้สีม่วงก็ออกจ้ะสีเขียวก็ออก
ใช่เนี่ยน้องหนึ่งพุ่นนะ
อืม โอ้ยคุณน่ะเฮ้วิน
สิได้ขึ้นไปเบิ่งคำเต็นแล้วนี่เนาะน้องหนึ่ง
เมนจ้ะปัญหาแห้งๆเพิ่นออกเนาะพี่ อืม
สุ่มนี้เป็นยังไงน้องหนึ่งเสกมึงแล้วนี่
อืม เป็นเสือไอ้วินค่ะซุ่มแล้วนั่น
นะครับ
พี่มาเอาน้ำหนองนึงพี่มา
เปื่อยนะครับ ไอ้ว่าน้องหนึ่ง
อืม ได้อยู่จ้าตัวนี้
อืมนะครับ นะครับ แกงนี่เป็นได้น้องหนึ่งหื่นบ่
โอ้ยบ่เห็นน้องไอ้วินน้องนึงว่ายามนี่
เห็ดหนาแหลยามหนาวนะครับ
พี่
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อครับนี่
โอ้ ตัวนี้บ่ได้ไอ้วิน โอ้บ่ได้
ทางนี้เด้อบานหนึ่ง
ตัวนี้เฮ็ดกอใหญ่จ้ะ อืม
ดอกแต่คือกันเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ดีมัน
อืมนาเลียจ้ะ
นี่อีกครับ
เห็ดนาเลียจ้ะ
เห็ดนาแลนี่ก็สิออกแต่น้ำฟังห้องบ่น้องหนึ่ง
คืออยู่หมองเพิ่นซุ่มเนาะ
นี่ขึ้นมาโน่นก็บ่ค่อยมีนะครับห้อยเคียก็บ่เห็น เห็นดอกเดียวอยู่นี่หาเบิ่งอีกน้องหนึ่ง นี่น้องหนึ่ง ทางนี้เฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดกอใหญ่จ้า
ดอกแข็งดีเนาะ
เอ๊ะ
ทางหน้าเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เอา เห็ดโอ่งนกตัวนี้ไอ้วิน
ดอกบานบ่
แม่นจ้ะเห็นดอกโอ่งนกใหญ่เด้นี่น้องนึงว่ะ
<laughs> ดอกแตกเบิดแล้วก็ยังจะเกิดคือกันครับ
โอ้
ครับเบิ่งสภาพห่มสะแบงนะครับ กองจุดพูนเลย <laughs> ลงตั้งฟังห้องพุ่นเนาะน้องหนึ่ง ไปหาน้ำฟังห้องพุ่นแล้วครับจังสิมีเนี่ย ทั้งโน่นก็เห็นหมองละดอกนะครับ
เห็ดเผิงคาไลจนขึ้นหมู่จ้ะพี่น้อง
นี่เบิ่งครับ เหี่ยวแห้งเฮ็ดเพิงก็สิสภาพแนวนี้เลยครับ เป็นนี่นาแลอยู่โน่นก็สิหมองละดอกแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็คืออยู่ห้องตอนเก็บแรกๆเหมือนกันครับ นาแลแล้วก็
เห็ดกอใหญ่จ้านะ ตุปุอยู่จ้ะ
อ่ะลุ้นไปอีกเรื่อยๆนะน้องนึง
จ้า
เฮ็ดยัง
เห็ดลังเขียวจ้ะ
แต่คือยามเฮ็ดนั่นบ่เก็บได้แนวนี้เนาะน้องนึง
แม่นจ้ะเพราะมันเป็นเสือเนาะ
แม่น
นี่เห็ดแสบเห็ดหนัวเด้อจ้าอย่างนี้เห็ดหวาน
ตอนนี้เฮ็ดหยัง
แดงหนาจ้ะ
ฟังห้องก็สิมีตูมเป็นน้ำเหนียว
เนียนจ้ะ
แดงหน้าหนาซ้ำเลยครับขายาวๆนี่เนาะ
จ้า
นี่นะครับมาหาน้ำฟังห้องแนวนี้ กันมีความซุ่มเป็นแปลนก็เกิดนะน้องหนึ่ง
จ้า
เฮ็ดหยังนี่นางเฝ้า
เห็ดกอใหญ่จ้ะ
อืมก่อใหญ่ที่เริ่ม
อืม
แต่ว่ายังแข็งดีเนาะ
เนียนจ้ะ
แดงหน้าขายาวครับมา เนี่ยนี่สิคนละอย่างกับหมองหมู่บ้านนะน้องหนึ่ง
เนียนจ้า
ตัวนี้สิขายาวครับ
ตัวนี้เห็ดลังเขียวจ้ะ
ตูมเป็นน้องหนึ่งบ่เห็นว่างั้น
หนึ่งไปเห็นใหม่ๆปุ๊บ
อีกดอกหนึ่งครับ ครับลักษณะเพิ่นสิคล้ายเห็ดไข่คล้ายๆเห็ด องนกนั่นน้องหนึ่ง
จ้า
เขียวแล้วก็
เห็ดกอใหญ่จ้า เอา ตัวนั้นขาดครึ่ง
บ่ได้ครับ ปล่อยเป็นเสือไป ส่วนมากก็สิเป็นแนวนี้แหละครับหลาย อย่างหนึ่งมาเบิ่งตรวจเช็คสภาพเบิ่ง
น้องดอกนี่เป็นจังได ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ได้อยู่จ้าขาวดีอยู่
ว่าสิไปใส่ปลากับบ่ทันได้ไปเนาะน้องหนึ่งมื้อนี้
จ้ามื้ออื่นก่อนเนาะ
คืนก่อนครับ มาเบิ่งเห็ดอีกก่อนเนาะ
จ้า
เพราะว่าที่แรกว่าสิไปส่งเห็ดบดให้พ่อแม่พี่น้องเนาะน้องหนึ่ง
จ้าโอ้ดอกนี่ก็บ่ได้
ก็บ่ทันมั่นใจครับโทรไปไปรษณีย์เพิ่นก็บ่ทันรับสายอยู่มื้อนี้ <laughs> จักสิเปิดบ่เปิดนะครับก็ปกติคันวันทำงานน่ะก็สิเปิดอยู่ดอกเนาะ
เจ้าเพิ่นเปิดบ่เปิดเนาะ จ้าเบิ่งดอกนี่ได้อยู่บ่อยวิน
แต่ว่ามื้ออื่นจังสิไปครับเพื่อความชัวร์สิโทรเช็คเพิ่นอีก
โอ้ เห็ดเป็นเสือเบิดพุ่นน่ะ
ได้แล้วน้องหนึ่ง
นี่ก็เป็นเสือคือกัน
ก็ใหญ่
ห่ม หลายดอกหน่อยวินเนาะแต่เป็นเสือเนาะ
อ่ะ หาเบิ่งอีกไปเรื่อยๆครับ
นะ
อ่ะขึ้นมาเบิ่งคำเต็นนะครับบาน ออกจากป่าน้องแปลกขึ้นมา พุ่นครับน้องหนึ่งถ่ายอยู่ฟังห้อง ฟังค่ำนะครับเคินคำเต็นนี่แหละครับ เฮ็ดหยังน้องหนึ่งคำเต็น
เห็ดตั้งแต่ดอกหนึ่งในวิน
อ่ะเฮ็ดหนึ่งแหล่คำเต็นดอกแหลกไปเบิ่งดอกครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับ
จ้า
นี่ก็
เห็ดลังเขียวจ้ะ
ยังเขียวรัวหนาเขียวครับ ตัวนี้
คอใหญ่จ้า
ก็ใหญ่คำเต็นนี่ดอกยังงามอยู่เนาะ
เมียนจ้ะ แต่ว่าก็อยู่ติดห้องเนาะวินนะ
ทีนี้บนหนึ่ง
จ้าคอใหญ่จ้ะ อืมสปอเพิ่นน้ำดินหน่อยวินนะ
ก็แดงแกงหวานครับ
ดอกเพิ่นจ้ะ
นี่อีกบนหนึ่ง
เมียนจ้ะ
ก็ใหญ่คือเก่า
เมียน
แข็งดีเนาะ
จ้ะนะ เกียงหวานละจ้า
นี่อีกบนหนึ่ง
อุ้ยดอกงามไอ้วินตัวนี้ซุ่มบ่แตกเลย
ดินซุ่มด้วยนี่ได้ห้องอยู่ตะหนาหนึ่งหนึ่งนี่
จ้า อืมดอกนี้
นี่แหละครับสิพาไปแกงมาจากมื้อนี้เนาะน้องหนึ่ง
เนียนจ้า
แกงตามคำเรียกร้องของพ่อแม่พี่น้องหลายท่านนี่นะครับ
จ้า อุ้ยงามเลยไอ้วิน
เจ็ดดอกอยู่นี่
สองคุณไหนนี่ น่าเดี๋ยวม่งๆอยู่ อืม บุย
ขึ้นมาหอดแยกทางออกว่าสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้นะครับ น้องหนึ่งก็เก็บเอาผักจะไปแกงใส่เห็ดนะครับผักใบสมอมหวานนะครับนี่ ออบแอบบนน้องหนึ่งนี่
แม่นจ้า
ครับลักษณะเพิ่น
ใต้ท้องมันจะเป็นสีม่วงๆจักหน่อยนะ
ก็ก็สิมีเขาเอิ้นหยังน้องหนึ่งหนึ่งอยู่มือนี่
เครือมัน
ตัวคือตัวคือจองเนาะตัวจอง
ยึด มองยึดเพิ่นเนาะ
แม่น เอาอีสานมันเฮาละอันจอง เท้าจองเพิ่นคือเครือหมูนี่นะครับ
นี่
พ่อว่าน้องหนึ่งจำนี่
พอดีแหละจ้ะ
นะครับ
ใส่บ่ใส่หลายดอกไอ้วินช่วงนี้เพราะว่าเห็ดกอเพิ่นหวานแห้งเนาะ
แม่นใส่เพื่อเพิ่มรสชาติ
แม่นจ้ะ
ใส่สมน้ำเนี่ย ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าสิใส่ใบสมใบหยังน้ำนั่น ยามแกงเห็ดนั่นเพื่อกันเมาน้ำเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ก็พอดีเอาใส่แล้วมันได้รสชาติดีครับก็เลยใส่สืบต่อกันมานะครับ
อืมพอดีเลยนี่นี่
เป็นพวกสมพวกหยังตัดเพื่อตัดเมาตัดเบื่อนะครับ แต่ว่าลางเทื่อคันเบื่ออีหลีนั่นสมใส่เป็นได้ เป็นกระตาก็บ่เซาเมาบ่เซาเบื่อเด้ครับ ไปเข้าไปในบ้านนะบัดเนาะ พาไป แกงเห็ดครับ เห็ดก็ไปเทเบิ่งในบ้านพุ่นละล้างพุ่นเนาะ อ่ะ มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาแนวมาใส่หนึ่งหนึ่งบาน
จ้ะ มันนี่สิพาพี่น้องแกงเห็ดเนาะ
เป็นเห็ดนาแหลเห็ดกอนี่แล้วน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะแกงหวานๆนี่แหละจ้ะ
เทออกเลยก็ได้ตัวน้องหนึ่ง
อุ้ยเท่เพิ่นก็มุนเพิ่นละหน่อยพี่ หยิบออกเอา เห็ดลังเขียวก็มีอยู่เนาะ แต่ว่าหลายเนี่ยก็เป็นเห็ดกอแล้วจ้ะ
แกงใหญ่ได้นี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้าได้แกงใหญ่อยู่
ตัวนี้นาแลครับ
แม่นจ้ะ หน้าเหล่ลอยออกหน่อยวินเนาะ
แม่น
จนเปื่อยก็มี
<laughs> จะก็คัดเลือกเอาเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจะเอาแต่ดอกเพิ่นได้เนาะ
แม่น
นี่แหละจ้ะผลงานมื้อนี้เนาะจ้ะ
เตรียมถาดอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ก็เอาไปล้างเนาะครับบัด
จ้า
เริ่มล้างไปทีละอย่างนะครับ
แม่นจ้ะ
เอาเฮ็ดหน้าแลล้างก่อนแต่ว่าสิแกงรวมเลยแม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะแกงรวมเลยจ้ะล้างง่ายอยู่จ้ะเพราะว่าเห็ดบ่ค่อยมีดินหน่อยวินเนาะ
นี่แหละนะครับ เป็น เห็ดช่วงเดือนมกราก็สิประมาณนี้แล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ถ้าเดือนกุมภาคือตะกี้นั่นก็สิเป็นเห็ด ผึ้งแดงข้ามนี่ครับคันเป็นคือเก่า
ถ้าฝนมาไวก็ออกไวหน่อยวินเนาะ
แม่นอ่ะล้างตัวนี้แล้วก็ล้างตัวนั้นเด้อบาน
จ้า
กูเกินก็นอนหลับนะครับช่วงนี้ ช่วงเที่ยงไปหาอันนี้ เอามื่นตาละ มื่นตาแล้วครับสวัสดีจ้านี่เร็ว โอ้ตาบ่ทันมื่นสวัสดีจ้าละ <laughs> ลุกขึ้นมาซะก่อนจัง มาหาไปหนึ่ง อย่างเสียออกมาเลยบ้านล้างนาแล้วบ่
เฮ็ดจ้า
เอ้อ
หัวเจ้ามันคือมาให้กูไปหมุดปลามาแต่หาเห็ดเถอะเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังบ้าน เอ้อ
โอ้นั่งเอานั่งค่อยๆลูกโอ้ย
เฮ็ดหยังบ้าน สวัสดีจ้าไม่ไว้มาขันบ่อันนี้ อ้าวยังมึนอยู่กันเป็นนักมวยก็ยัง <laughs> ยังเมามัดอยู่ครับ
แน่
นั่น
หนีพัดว่า
บอกไว้หนี เออ
อีหลาบอกไผหนีลูก
ยังสลืมสลืม
ฮะ อีหยังลูก กำลังตื่นบ่ โอ้ยหัวนะคนนั้นน่าล่ะ
เออเป็นน้องใหม่ก็กำลังสลืมสลือนะครับยางละวันก็ตบมือแปะๆน้องกูเกิล
หยุดหยุดหยุดบ่ได้
อยากล้างเฮ็ดน้ำแม่บ่
บ่ได้
ผีมาผีไว้มาหาพ่อนี่มา
ไปไปซื้อขนมน้ำพ่อวิน
ไปบ่
ไปหม่อมมัม
พาไปซื้อนมไป
ไปบืนบืนไป บืนบืนลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ไปบ่ มันเจ้าเมามัดอยู่
เอามาหาแม่มาหนูมามาแพ่โอ้ย
นอนตื่นไหมนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะอุ้ยอุ้ย
เอาขนมมาแลกเอาเฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดจังไดเอานมเฮ็ดหยังเฮ็ดจังไดเอา
จ้าจ้าก่อน ทุจ้าก่อน จ้า
อ่ะ ได้หรือบ่ อ่ะกินกินกินบาน แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่แห้ง ยังหายเลยนะครับ
เอาเอาเอาแซ่บแซ่บบ่
แซ่บอยู่บ่
เจ็บ
กินเลยบานแซ่บบ่ แซ่บบ่
นอนแซ่บบ่
ย้อน
อีหลาแซ่บบ่ ฮะ
แซ่บบ่หืม แซ่บอยู่บ่ มันบ่ แซ่บมัน
มีแผนกตำซอยพร้อมจ้ะ
ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับล้างแล้วแล้วก็ตำแล้วนะครับ
แม่น เอาแบบกระทัดรัดเลยหน่อยวินเนาะ
พริก แมน
ใส่พริกจ้ะ
เอาน้องกูเกิลแนมเบิ่ง
บ่ต้องซองแล้วหลุมสิเสียตา ใบสุ่มนี่ก็ใส่ไปเลยเนาะ
แมนท่านใดที่ เคยเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกนะครับ
แม่นจ้ะ
สำหรับท่านที่บ่เคยเบิ่งนี่แกงแบบ สูตรแต่โบราณเลยนะครับแกงแบบนี้มาตลอดนั่นหนึ่ง
จ้ะ
ด้วยผงนัวหรือว่าผงชูรสนะครับ
มันว่าใส่หลายแซ่บหลายใส่แซ่บน้อย
ตัวนี้ก็
สูตรบ้านๆเลยหน่อยวินเนาะ
น้ำปลาร้าครับ หอมบ่น้องกูเกิลหอมบ่
โอ้ยหอม
ด้วยนี่ไม่ใช่เลย
นี่ นี่จังได
เหม็นปลาแดกบ่น้องกูเกิล
หอมบ่หอมบ่อีหลาหอมบ่ หอมบ่จ้ะนี่พร้อมข้างหมอเลยหน่อยวินบัดนี้เนาะ
แมน หอมบ่
อีหลาหอมบ่ หอมบ่
อ่าข้างเตาแก๊สนี่แหละครับเนาะ
ข้างหม้อ ปิดแก๊สจ้ะ นี่
แกงซีนโดนเนี่ยนะน้องหนึ่งจังหน่อย
จ้ะ
รอสักครู่ครับบัน น้องหนึ่งกำลังคก ใส่ไปนำ
ลงใส่น้ำหน่อยหน่อยนี่
ใส่บ่ต้องใส่หลายนะครับ
แม่นจ้ะเพราะว่าน้ำเฮ็ดเพิ่นสิออกอยู่
วางรอนี่ก็
ผักอีตูเนาะจ้า
ใบแมงลักหรือว่าผักคุณตูครับ
นี่โอ้ยแผนกเก็บซอยกำลังมาแล้วอยู่หันละลูกอยู่หันละ เก็บ
แน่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 
โอ้ยอีหลาย อีหลาย
น้องกูเกิลก็สิมาเก็บซอยบ่
ได้แล้วแม่เก็บแล้วแล้วเก็บเออเก็บแล้วละจ้ะ
เก็บแล้วแล้วหันหน้ามาพี่
ใส่ใส่ หอมบ่ หอมบ่ หอมอยู่บ่
หอมอยู่บ่
<laughs> หนาคือเป็นเนี่ย ปะ
ใบแมงลักหรือผักอีตูนี่ก็จะเอาไปใส่พุ่นละครับตอนสุกแล้วนะครับจังสิหอมเนาะน้องนึงเนาะ
จ้ะ อ้าว
ฟังเสียงปุบๆแล้วก็เดือดได้ที่แสดงว่าสุกแล้วครับ ประมาณยี่สิบนาทีนะน้องนึงขั้นต่ำครับ
แมน หาสามสิบผุนละหน่อยวินเนาะ
นี่นะครับ
นี่
เนื้อ
หอมๆเลยเนาะไอ้วินเนาะ
เนื้อเห็ดก็สิประมาณนี้ครับ
นี่เราจะพี่น้องน้ำพืชก็จะเป็นสีแบบนี้
แดงต้องเลยเนาะ
แมนจ้ะ
หลังจากนั้นก็อุปกรณ์นะครับ
นี่ละจ้า
โอ้ยครับมีไงกับร้านเหรียญน้ำกันอยู่
ขายของสิบบาทอยู่
<laughs> นี่นะครับ
อืม
หน้าตาดอกเห็ดอาจสิบ่ค่อยอันนี้ปานใดแล้วน้องหนึ่งมื้อนี้เนาะ
ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดบานหน่อยวินแต่ว่าเป็นเห็ดกอหน่อยวินเนาะ
แม่น
มาแกะเอา อืม
นี่นะครับ นี่ก็เหลืออีกหลายเลยนะครับ
แม่นจ้ะ
เป็นไงน้องหนึ่ง
อืม หวานขนาดเลยวินแซ่บแห้งจ้ะ อืม
มาเดี๋ยวมันเปลี่ยนกันกินครับ เปลี่ยนกันชิมนะครับผมก็อยากชิมเหมือนกันเนาะ <laughs> ตัวนี้ตอนเฮ็ดนาเลนะครับ มีความหวานในตัวเลยครับ เขาก็ใบออกแบบ รสชาติเครื่องปรุงนะครับมัน อย่าบอกใครเลยครับแต่ว่าเห็ดอยู่หวานขนาดครับ ใช่เนาะเห็ดก่อ หาเห็ดก่อกันนะครับ
หาจากป่าแล้วมาหาในถั่วอยู่บ่วิน
แม่น เห็ดก่อนี่แหล้วผมว่าสิเด็ดแห้งครับ เพิ่นฮ้อนนี่ครับ
เป็นจังไดไอ้วิน
สุดๆครับพยังมาแดกก็บ่ยอมครับ
แซ่บขนาดเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะ อืม
นะครับตอนเห็ดก่อเห็นดอกแนวนี้
จ้ะ
หวานขนาดครับ อืม
อืม
จริงจนสิเบิด
<laughs> แซ่บบ่ พุ่นน่ะ
เพิ่งทำหนึ่ง
อ้าว น้องนึงว่ามันซีมดอกไอวิน
เยี่ยมครับ
เอาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็บายวินกับพาพี่น้องเขาป่าไปหาเห็ดแล้วก็เอามาแกงเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้แกงบักใหญ่เลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับใบวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับใบวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการเข้าป่าหาเห็ดแล้วก็นำมาแกงสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ชิมนะครับในวันอังคารที่สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ผ่านไปแล้วดีนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการกดติดตามนำนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมติชมกันมาในรายการนะครับ ผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้นะครับผม ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านนะครับผม แม่นสิอยู่บ้านหรือว่ากลับไปทำงานอยู่ เมืองนอกเมืองหน้าหรือว่าอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ ขอให้ประสบแต่โชคดีโชคหมานนะครับจะมีโรคภัยหลายใดมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทอง มากมีและบารมียิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันมื้อใหม่ครับ ยังบ้านนอนอูบ่ นอนอู นี่ครับน้องกูเกิลก็นอนอู บ๊ายบายไว้ จุ๊บจุ๊บ